นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พระธรรม ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินัน ติ พระธรรมมีคาถาเบื้องหน้าแต่นี้ไป อาตมาภาพจะได้ วิสัชนาพระสัทธุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พรรณนาถึงเรื่องมรณานุสติ ถึงเรื่องความตาย ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอแสดงความเสียใจอะไรยิ่ง ในการจากไปของ คุณสายพิน ชอุ่มประโคนผู้เป็น ที่รักของครอบครัว ของมิตรสหาย ที่จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ขึ้นชื่อว่าเรื่องของความตายนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสเอาไว้ว่าการเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีผู้ใดที่จะหนีพ้น ไม่มีผู้ใดที่จะ ไม่เมื่อเกิดมาแล้วจะไม่แก่จะไม่เจ็บจะไม่ตายนั่น ไม่มีทางและไม่มียาที่จะรักษา โรคของความตายได้ ดังนั้นเราท่านทั้งหลาย ท่านให้พึงพิจารณาทำใจยอมรับ ว่า เรามีความเกิดเป็นธรรมดาเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะต้อง พลัดพรากจากสิ่งของจากบุคคลอันเป็นที่รักไปเป็นธรรมดา นี้จึงเป็นสัจธรรมความเป็นจริงที่มนุษย์ทุกคนนั้นจะต้องประสบพบเจอ พระพุทธเจ้าท่านตรัสสาเหตุที่ ไม่มี นิมิตหมายไม่มีลางบอกเหตุ ไม่สามารถที่จะทราบล่วงหน้าได้เลยเอาไว้อยู่ห้าอย่าง นี่ก็หนึ่งก็คือ อายุ อายุหรือว่าชีวิตตัง เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเรานั้นเหลือเวลาที่จะดำเนินชีวิตของเรานั้นอยู่ในโลกนี้ ไปอีก เท่าไหร่ไปจนถึงอายุเท่าไหร่ไม่มีนิมิตหมายไม่มีลางบอกเหตุ ส่วนประการที่สองก็คือ โรคาหรือว่าพยาธิ เราไม่สามารถที่จะกำหนดทราบได้เลยว่าเรานั้น จะเป็นโรคอะไร พยาธิชนิดไหนที่จะเกิดขึ้นกับ ร่างกายของเราเราไม่สามารถที่จะกำหนดล่วงรู้ได้ก่อนเลย นี่ก็คือสิ่งที่ไม่มีนิมิตหมายลางบอกเหตุ ส่วนประการที่สามก็คือเวลาเราไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาตายของเราได้เลยว่า เรานั้นจะตายตอนไหน จะตายตอนบ่ายตอนสายตอนค่ำไม่มีผู้ใดที่จะกำหนดทราบล่วงรู้เวลาตาย ดังที่คำโบราณท่านได้กล่าวไว้ว่า ตอนเช้า ยังเห็นหน้า ตอนสายก็ตายนะ พอสาย ก็เห็นหน้าพอตกค่ำก็ตายนี่ดังนี้เนี่ยวันเวลาไม่มีนิมิตหมายลางบอกเหตุที่จะ กำหนดอายุขัยของเราได้ ส่วนประการที่สี่ก็คือสถานที่ นี่เราก็ไม่รู้เช่นเช่นเดียวกันว่า วาระสุดท้ายของเรานั้นจะไปตายอยู่ที่บ้าน ที่โรงพยาบาลหรือประสบอุบัติเหตุอย่างไรก็ไม่มีผู้ใดสามารถกำหนดล่วงรู้ได้ส่วนนิมิตที่ห้าที่ไม่มีลางบอกเหตุก็คือคติ เมื่อเราตายไปแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า เรานั้นไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลยว่าเรานั้นตายไปแล้วจะไปเกิดไปจุติ เคลื่อนไปอยู่ณที่ใด นี่ดังนั้นเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาของเราท่าน จึงให้เชื่อในเรื่องของกรรมท่านบอกว่าผู้ที่ทำความดีสั่งสมบุญบารมีเอาไว้ในคราวในคราวครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น เมื่อ ดับขันธ์ล่วงลับไปแล้วก็จะไปสู่ สุคติสู่สวรรค์ ส่วนผู้ที่ ไม่ได้ประกอบคุณงามความดีเอาไว้ก็จะไปสู่นิรยะหรือนรกตามคติ ความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาของเรา มีนิทานธรรมบทเรื่องหนึ่งใน ครั้งพุทธกาลในเรื่องนางกีสาโคตมีเนี่ย ที่ มีความเสียอกเสียใจ ในการตายของคนในครอบครัวเนี่ย อุ้ม อุ้มศพของลูก ไปให้พระพุทธเจ้ารักษาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ได้รับปากกับนางกีสาโคตมีว่าจะรักษาลูกที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยของนางให้แต่ว่า เธอต้องไปหา เมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านของ ครอบครัวของ คนที่ไม่มีใครเคยตายมาก่อน เมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านหลังที่ไม่เคยมีใครตายมาก่อน นางกีสาโคตมีก็ได้ไปหาถามแล้วถามเล่า แต่เมล็ดพันธุ์ผักกาดนั้นมีมีทุกบ้านแต่ว่าแต่จะเอาจากบ้านที่ไม่เคยมีผู้ใดนั้นเสียชีวิตนั้นไม่มี นางจนจึงสุดปัญญาจึงได้กลับไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านจึงได้สอนแสดงให้เห็นว่า ในโลกธาตุนี้ไม่มีผู้ใดที่จะ หลีกหนีความตายพ้น ท่านบอกว่าเรานี่ตายเกิดตายเกิดมาเนี่ยนับภพนับชาติไม่ได้ น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้ณวันนี้เนี่ย ยัง รวมกันแล้วเนี่ย มากกว่าในมหาสมุทรทั้งสี่เอามารวมกันนี่ไม่พอที่จะรองรับน้ำตาของเธอได้ เพราะว่าเรานั้น เกิดมาแล้วนับภพนับชาติหาประมาณไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย พระพุทธองค์ท่านจึงทรง แสดงเหตุแห่งความดับทุกข์ เหตุแห่งการออกจากทุกข์ท่านบอกว่ามนุษย์เรานี้เกิดมาเนี่ยล้วนแต่มีความทุกข์แวดล้อมล้วนแต่มีความทุกข์กายทุกข์ใจความประสบกับสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งรักสิ่งชอบใจ ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บทุกขเวทนาทุกสิ่งทุกอย่างรุมเร้าล้วนแต่ มีความทุกข์แวดล้อมชีวิตมนุษย์ทุกลมหายใจทุกขณะจิต ดังนั้น เราท่านทั้งหลายพึงพิจารณาถึง ความเป็นจริงท่านให้มองทุกสิ่งว่าเป็นธรรมดาว่าทุกสรรพสิ่งนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์แล้วก็ไม่มีตัวตน แม้แต่ร่างกายของเรานั้นก็ยังหยิบยืมเอามาจากธรรมชาติ ธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำลมไฟเมื่อ สัปเหร่อเขาเผาก็จะต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติดังเดิมเกสาโลมานาขาทันตาตะโจน สลายกลับคืนสู่ธรรมชาติดังเดิมสิ่งที่มนุษย์เรานั้นจะ ทิ้งเอาไว้ให้คนสรรเสริญให้คนเขาพูดถึงนั้นก็คงจะมีแต่คุณงามความดีที่ เรานั้นได้ประกอบเอาไว้ในคราวครั้งที่เรายังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นเนี่ย ท่าน ให้พิจารณาให้เชื่อในเรื่องของกรรม กัมมะสัพโกหิกัมมะกายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโนยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะกายาโทภวิสามิอภินหังปจเวทิตาพัง เรามีกรรมเป็นกำเนิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นพวกพ้อง เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมอะไรไว้กรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตามเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป ดังที่คำโบราณท่านได้กล่าวไว้เปรียบเทียบ สี่คนหามสามคนแห่ สองคนนั่งแค่ หนึ่งคนพาไป ก็คือสี่คนหามก็คือธาตุสี่ของเรานี่แหละดินน้ำลมไฟ หามเอาไว้พยุงร่างกายเอาไว้ให้เคลื่อนไหวให้เป็นไปในคราวครั้งที่เรายังมีชีวิตอยู่ นะ ก็ วันนี้ก็เวลามีจำกัด อาตมาภาพก็ขอ